นี่นะครับพี่เนยบอกว่านกตัวนี้เชื่องมากๆเลยเป็น green cheek
อืม
สีอะไรนะครับพี่เนย ธรรมดานะครับ normal น่ารักมากๆอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
Normal 2 ปีค่ะ
โอเค2 ปี อันนี้เราก็จะเอาเขากลับบ้านด้วยไปทำคลิปด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยทุกคนเห็นไหม อะไร เชื่องมากๆครับพี่เนยพี่เนยรับประกันนะเลี้ยงวันเดียวหลุดหาย
เชื่องเชื่องจริงๆนี่ไง มันเชื่อง
โอเคครับ
ใช่ไหมอ่ะ
ครับผมสวัสดีในช่วงของตอนเช้านะครับทุกคนเช้าวันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงเช่นเดิมเพราะว่าตัวผมเองได้ไปเดินมาเป็นที่เรียบร้อยได้ลูก อันนี้ไม่ใช่ลูกป้อนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเปิดให้ดูเป็น green cheek เป็นของพี่เนยที่เลี้ยงไว้ตัวผมเองก็เอามาเลี้ยงต่อรับเลี้ยงต่อก็ได้มา1ตัวเป็นสี normal ก็ค่อนข้างเชื่องนะครับแต่กัดไป1ทียื่นมือเข้าไปใกล้กรงในลูกป้อนที่เราไปเจอทุกคน ราคาก็ปกติเลยแต่ช่วงนี้มองจะเยอะมากมองพาราคีจะเยอะมากๆเลยครับราคาเปิดอยู่ที่ 6,500 บาทนั่นเองการที่เราจะมาดูลูกป้อนที่นี่ผมอยากจะบอกว่าผมมาถ่ายทุกคนดูในฐานะที่เป็นลูกค้ามาดูไม่ได้รีวิวร้านแต่อย่างใดก็มาดูใครชอบร้านไหนอยากซื้อร้านไหนชอบลูกป้อนร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นเลยนะครับตัวผมเองก็ถ่ายทุกคนได้ดูก็ถ่ายประมาณ3ร้านมั้งร้านที่ผมรู้จักนะร้านไหนที่ผมไม่รู้จักผมก็เข้าไปยืนดูเฉยๆแต่ไม่เคยจับกล้องขึ้นมาถ่ายเลยเพราะว่ามันจะมีบางร้านพนักงานพูดไม่เพราะนะครับร้านไหนพูดเพราะเราชอบลูกนกเราก็ซื้อร้านนั้นแหละตัวผมเองก็ไม่ได้อคติอะไรแต่ก็พูดให้ทุกคนฟังเฉยๆนะครับวันนี้เรามาอุดหนุนทั้งอาหารอุปกรณ์กรงแล้วก็ลูกป้อนตัวนกด้วยนะครับโอเคเราไปดูเลยว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ ทุกคนครับในช่วงของตอนเช้าก่อนที่เราจะไปดูลูกป้อนนกแก้วนะผมก็ได้เดินมาที่ตลาดปลาเพราะว่าเรามีมาซื้ออาหารแล้วก็ปลาหางนกยุงอีกด้วยเพราะว่าที่บ้านของเรามีแต่ตัวเมียนะครับเราก็มาตัวผู้กลับบ้านทุกคนรู้ไหมตัวละถูกๆเองนะครับ6 บาทถึง25 บาทก็ยังมีนะแต่หลัก80 บาทก็ยังมีอีกด้วยนะครับจะเป็นพวกหางนกยุงปลาบอลลูนต่างๆเลยนะครับผมก็ได้มาดูมาซื้อนะเลยถ่ายทุกคนได้ดูเผื่อใครอยากจะเลี้ยงนะครับนกสายพันธุ์แรกสายพันธุ์นี้เขาไม่ใช่นกแก้วนะเขาเป็นกระจอกชวานะครับกระจอกชวานี้มีลูกป้อนให้เห็นตัวผมเองก็เพิ่งจะเห็นนะทุกคนที่จริงแล้วก็มาบ่อยอาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะตัวละ300 บาทแต่ตัวสีขาวจะอยู่ที่700 บาทนั่นเองทุกคน300 บาทสีธรรมดาถือว่าถูกมากๆนะใครที่เลี้ยงเป็นหรือมาพบเจอถ้าอยากจะเลี้ยงจริงๆอ่ะเขาก็มีความเชื่องนะครับแต่ทางนี้ความเชื่องผมไม่แน่ใจว่าจะเชื่องมากน้อยขนาดไหนเลยได้ถ่ายไหมทุกคนดูเผื่อใครกำลังมองหานะครับร้านพี่เขาจะเป็น แผงลอยอยู่นะเพราะว่าพี่เขายังไม่มีล็อกที่จะลงนะตัวผมเองก็ไม่แน่ใจว่าพี่เขามีล็อกลงยังนะทุกคนก็จะมีฟอร์พัดด้วยฟอร์พัดสีเมิร์ฟตัวละ700 บาทถูกมากๆนะครับแต่ผมไม่ได้รับไปว่าเราเพิ่งซื้อฟอร์พัดไปผมก็ได้มาดูมาชมลูกป้อนนะทุกคนน่ารักมากๆนะมีแต่ตัวสะอาดสะอ้านแล้วก็ที่อยู่ของพี่ๆเขาที่ให้ใส่ลูกป้อนน่ะสะอาดมากๆเลยนะและสายพันธุ์ต่อมาของลูกป้อนนี้จะเป็นของนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะครับนกแก้วเลิฟเบิร์ดตามที่ทุกคนเห็นนี้ในฤดูช่วงนี้ก็มีมาให้เห็นเกือบทุกร้านเลยนะราคาเปิดเขาอยู่ที่500 บาททุกคน500 บาทถือว่าถูกเช่นกันนะครับใครที่ชอบร้านไหนไปดูเพราะว่าพี่ๆเขามีแผงที่จะลงอ่ะเยอะมากๆเลยตัวผมเองไม่แน่ใจว่าพี่เขาอยู่ร้านไหนบ้างนะทุกคนก็ได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูส่วนพ่อแม่พันธุ์ของนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้ตกคู่ละ800 บาทตัวละ400 บาทเองทุกคนถูกมากๆเลยนะครับเลิฟเบิร์ดที่ทุกคนเห็นนี้ไม่ใช่ขอบตานะเขาไม่มีขอบตาราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ถ้าตกคู่ละ800 บาทตัวละ400 บาทถือว่าถูกมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงสวยงามเลี้ยงฟังเสียงหรือเพาะเลี้ยงในส่วนของสีตรงนี้ก็สามารถที่จะมาดูหรือซื้อไปได้นะตัวผมเองไม่แน่ใจว่าเคยขายหรือยังก่อนซื้อเราสามารถถามผู้ขายหรือผู้เพาะเลี้ยงได้พวกนี้เขาไม่เชื่องนะครับบางคนซื้อไปแล้วขีบปีกเขาเอาเขามาจับเล่นผมบอกเลยว่าเขากัดอย่างเดียวและกัดแรงมากๆเลยนะพวกนกแก้วเลิฟเบิร์ดเห็นตัวสวยๆน่ารักแบบนี้ถ้าเขาได้กัดนะหรือตกใจกัดเลือดออกได้เลยนะทุกคนที่จริงพวกนี้มีหลากหลายสีนะครับให้เราได้เลือกซื้อที่ทุกคนเห็นนะจะเป็นขอบตานะเห็นไหมตาเขาจะมีวงตาที่โตกว่าพวกไม่มีขอบตาพวกนี้คู่ละ600 บาทตกตัวละ300 บาทเองทุกคนถูกมากๆเลยนะครับใครที่สนใจสามารถมาดูได้สามารถเลี้ยงต่างจังหวัดได้เลยเลี้ยงสวยงามเลี้ยงฟังเสียงเท่านั้นนะเพราะว่าเขาไม่เชื่องไม่คุ้นชินกับตัวมนุษย์ถ้าเราเอาเขามาขีบปีกหรือเล่นกับเขาจริงๆถ้าเชื่องมากสุดก็คือขึ้นมือนะแต่เขาก็ยังกัดเหมือนเดิมสำหรับใครที่ยังสอบถามมาซื้อตัวโตไปแล้วเขากัดก็คือกัด 100% เลยนะครับและอาหารการกินของเขาพวกนกโตเราไม่ต้องจำเป็นที่จะดูแลอะไรมากมายมีแค่น้ำสะอาดในกรงแล้วก็อาหารที่เราวางไว้กับรังเพาะให้เขานะถ้าเราเลี้ยงเยอะรังเพาะต้องอยู่ให้ครบทุกคู่นะครับสำหรับกรงรวมที่ทุกคนเห็นนี้มากมายหลากหลายสีราคาเริ่มต้นอยู่ที่280 บาทนั่นเองแต่ละสีราคาไม่เหมือนกันในกรงรวมก็สอบถามพี่ๆเขาได้นะที่จริงผมก็อยากจะเลี้ยงเพาะพันธุ์อยู่นะแต่ว่าเราไม่มีพื้นที่นะครับพวกนี้เขาเป็นนกที่สวยงามมากๆและมีหลากหลายสีอย่างที่ผมแนะนำไปนะสำหรับนกแก้วฟอร์พัดใครที่กำลังเล็งหานกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์ที่นี่ก็มีเยอะแยะมากมายเลยที่ทุกคนเห็นกรงรวมราคาจะเปิดอยู่ที่ตัวละ300 บาทบางตัวอาจจะติดสี turquoise ที่หน้าผากได้ตามที่ทุกคนเห็นไหม บางตัวเป็นสีฟ้าบางตัวก็เป็นสีพื้นฐานของนกแก้วฟอร์พัสอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกรงรวมกรงแยกกรงคู่นี้ถ้าใครสนใจลองมาดูได้พวกนี้เขาก็ไม่เชื่องเช่นกันนะครับไม่คุ้นชินกับตัวผู้เลี้ยงนะคือโตมาก็อยู่ในกรงแล้วเป็นนกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์ที่เอามาปล่อยขายให้ทุกคนได้เห็นนี้เขาก็กัดอย่างเดียวเลยแล้วก็พวกนี้ก็กัดเจ็บมากๆเลยนะไม่สามารถที่จะขีบปีกอะไรต่างๆนานาได้เลยแต่ถ้าเลี้ยงสวยงามเลี้ยงฟังเสียงเลี้ยงในส่วนของการมีสีสันของนกแก้วขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาสีก็อยากจะแนะนำอยู่นะครับลองไปดูได้เสาร์อาทิตย์ของจะเยอะและจะมีนกรุ่นนกพ่อแม่พันธุ์มาให้เราเจอเยอะแยะมากมายหลากหลายสีฟอร์พัดก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ให้เราเลือกนะแต่ในเรื่องของราคานี้บางสีอาจจะราคาไม่เหมือนกับสีพื้นฐานนั่นเองแต่ถ้าใครอยากจะเห็นคู่ที่เขาอยู่ด้วยกันได้โดยที่ไม่จิกกัดกันพี่เขาก็มีกรงคู่ให้เราได้ดูนะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์สีนั้นสีนี้ที่อยู่ด้วยกันถ้าเราสนใจลองไปดูได้ตกคู่ละ800 บาทเองถูกมากๆเลยนะแต่ถ้าอยากได้จริงๆอยากได้เชื่องๆมากๆเลยสามารถเลี้ยงแต่ลูกป้อนได้เลยนะครับลูกป้อนพวกนี้จะเปิดอยู่ที่500 บาทถือว่าถูกมากๆในช่วงนี้นะสำหรับใครที่สนใจสีธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเขียวอะไรเราสามารถสอบถามพี่ๆเขาได้ในช่วงนี้ก็มีลูกป้อนฟอร์พัดเกือบทุกร้านเลยนะครับสนใจลองไปดูได้เลยนะการกินอาหารการป้อนนี้พวกนี้เขากินไม่เยอะนะครับการป้อนก็ตามที่ทุกคนเห็นนี้ผมก็ได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับเป็นคลิปเก่าที่ผมเลี้ยงลูกป้อนนกแก้วฟอร์พัดนะเลยให้ทุกคนดูเขากินไซลิง 1 ml เต็มที่เขากินจริงๆอ่ะไม่เกิน 4 ml นะครับเขาก็อิ่มแล้วนะสำหรับสายพันธุ์ต่อมานี้เป็นของนกแก้วหงหยกนะนกแก้วหงหยกนี้ก็มีมากมายหลากหลายร้านที่พี่ๆเขาออกมาโชว์นอกร้านเราก็สามารถเดินไปดูได้ราคาเปิดจะอยู่ที่100 บาทถึง200 บาทนั่นเองทุกคนมีมากมายหลากหลายสีพวกนี้เขาจะนิยมเลี้ยงสวยงามเลี้ยงฟังเสียงนะครับเพราะเขาไม่เชื่องอยู่แล้วถ้าทุกคนซื้อไปอย่างที่ผมบอกไปเลยขีบปีกเขาก็ไม่เชื่องเขากัดเจ็บมากๆเลยนะพวกนกแก้วหงหยกเขาเป็นนกแก้วสังคมนะครับเลี้ยงได้ตั้งแต่2ตัวขึ้นไปเลยเขาเกาะกลุ่มกันอยู่ได้ใครที่เลี้ยงในกรงสวยงามนี้ก็เอาแอ่งน้ำใหญ่ๆไว้ในกรงได้เลยนะทุกคนจะได้เห็นเขาเล่นน้ำหรือการกินอาหารของเขาสามารถเอาไว้ตรงกลางเขาจะแบ่งกันกินอีกด้วยลูกป้อนสายพันธุ์ต่อมาที่ทุกคนเห็นนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเขาเป็นนกแก้วซันคอนัวนะใครที่สนใจซันคอนัวก็มีทุกร้านเช่นกันเลยนะแต่ราคาก็จะเปิดอยู่ที่ 2,500 บาทเลยนะครับขนปุกปุยตัวไหนที่ทุกคนชอบร้านไหนก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้เลยโดยปกติแล้วถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะลูกป้อนจะเยอะมากๆในการเลือกซื้อถ้าสนใจสายพันธุ์นี้ มีให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับทุกร้านเลยนะครับจะมี sun conure เลยนะแต่ถ้าใครทนในการร้องของลูกป้อนไม่ได้สายพันธุ์นี้ผมไม่อยากจะแนะนำเลยเพราะเขาร้องเสียงดังมากๆเลยนะสำหรับลูกป้อน sun conure ก็เป็นอีกหนึ่ง top เลยในการที่เขาจะเปล่งเสียงหรือร้องเสียงดังหรือแหกปากได้เลยนะครับดังนั้นใครที่อยู่ห้องพักคอนโดก็พิจารณาดูดีๆนะครับเพราะในการที่เขาร้องทีตอนขออาหารลูกป้อนจะร้องดังมากๆแต่ถ้าใครไม่ค่อยมีเวลาป้อนเท่าไหร่แนะนำให้เป็นไซส์ขนคุมหรือไซส์หัดแท้นะครับไซส์นี้ราคาจะเปิดอยู่ที่ 2,700 ถึง 3,000 นะเพราะว่าในกรณีที่เราเลี้ยงแต่ทางร้านเลี้ยงแต่ลูกป้อนจนโตขนาดนี้ก็ต้องเก็บค่าอาหารอยู่เป็นเรื่องธรรมดานะครับพวกนี้สามารถกินเช้าค่ำได้เลยตอนที่ให้เขาหัดแท้นะแต่ถ้าใครอยากจะได้ไปพ่อแม่พันธุ์นกรุ่นนี้ก็ตกตัวละ 4,500 ถึง 5,000 ได้เลยนะครับคู่ละประมาณ 9,000 บาทถึง 10,000 บาทเลยนะแต่ทั้งนี้ในส่วนของการตกลงเรื่องราคาทุกคนก็ต้องไปถามผู้ขายดูนะครับเผื่อเขาลดให้นะแต่โดยปกติแล้วพวกลูกแก้ว sun conure ไซส์นี้คือหลักปีขึ้นราคา 4,500 ถือว่าถูกนะครับกว่าจะเลี้ยงโตหรืออะไรกว่าจะผัดขนให้ทุกคนเห็นนี้ พวกนี้เขาใช้เวลาผัดขนเกือบ1ปีนะกว่าตัวจะสีเหลืองขนาดนี้นะทุกคนใครอยากจะเลี้ยงเพาะพันธุ์ก็ไปเดินดูได้เลยปกตินกแก้วสายพันธุ์นี้หาง่ายมากๆลูกป้อนสายพันธุ์ต่อมาที่ทุกคนเห็นจะเป็นของนกแก้ว green cheek นะครับ green cheek สี yellow side ราคาจะเปิดอยู่ที่ 1,000 บาทเองทุกคนถือว่าราคาโอเคมากๆเลยนะถ้าใครอยากจะเลี้ยงก็มีให้เห็นทุกร้านเลยนะครับราคานี้ก็เป็นปกติของนกแก้ว green cheek อยู่แล้วแต่เขามีมากมายหลากหลายสีสี blue ที่ทุกคนเห็นนี้ว่าจะเป็น blue normal blue cinnamon นะครับราคาจะเปิดอยู่ที่ 1,500 บาทนั่นเองแต่บางร้านก็อยู่ที่ 1,300 บาทนะแล้วแต่จังหวะที่เราเปลี่ยนถ้าลูกป้อนเยอะราคาก็จะถูกลงมาหน่อยแต่ถ้าลูกป้อนน้อยราคาก็จะคงอยู่ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับสีพวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่สวยมากๆเลยนะครับในสายของ cinnamon ที่ทุกคนเห็นนี้เป็น blue cinnamon นั่นเองทุกคนแต่ถ้าทุกคนอยากได้นกรุ่นหรือไซส์หัดแท้ก็จะตกที่ตัวละ 1,500 บาทเช่นกันนะครับเพราะว่ากว่าจะเลี้ยงโตกว่าจะเป็นไซส์หัดแท้ถือว่ายากมากๆเลยนะนกรุ่นพ่อแม่พันธุ์ตามที่ทุกคนอยากได้หรือใครที่อยากจะเพาะเลี้ยงทุกคนผมอยากจะบอกว่ากรงรวมมีให้เราเลือกซื้อเยอะแยะมากมายนะครับบางสีราคาไม่เหมือนกันอยู่ด้วยนะครับเปิดที่ 1,500 บาทก็จริงแต่บางสีจะอยู่ที่ 2,500 ก็ยังมีนะแต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสีของนกแก้ว green cheek เช่นกันเพราะเขามีมากมายหลากหลายทีถ้าใครสนใจก็สอบถามผู้ขายได้ว่าตัวนี้สีอะไรถึงบอกให้พี่เขาเอามาดูได้แต่ถ้าตัวนั้นตรวจเพศหรือจับคู่กันแล้วจะมีราคาแพงกว่าพวกธรรมดาที่เราจะจับมาเลี้ยงและตรวจเพศเองนั่นเองทุกคนทางนี้ก็พิจารณาดูแต่ละร้านที่เราไปเลือกซื้อดูพ่อแม่พันธุ์นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาลูกป้อนนกแก้ว cockatiel พักนี้มีให้เราเห็นเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ ถ้าใครสนใจจริงๆ ราคาเขาเปิดอยู่ที่ 1,000 บาท นกแก้วสายพันธุ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งนกแก้วยอดนิยมเช่นกันนะทุกคน เพราะว่าเขามีลักษณะเด่นและมีมากมายหลากหลายสี ลักษณะเด่นของเขาจะมีหงอนนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสีลูติโนหรือสีนอร์มอนหรือสีมุกที่ทุกคนเห็นนี้ จะมีหงอนสีเหลืองแก้มสีแดงหรือสีส้มนะครับ ทุกคนบางตัวอาจจะแก้มไม่ชัดเจนแต่เขาสวยทุกสีเลย แต่ว่าถ้าเป็นพวกลูติโนราคาจะอยู่ที่ 1,300 ถึง 1,500 บาทเป็นเรื่องปกตินะ แต่ถ้าเป็นไซส์หัดแท้โตขึ้นมาหน่อยเป็นนกรุ่นราคาจะเปิดอยู่ที่ตัวละ 1,500 บาท นั่นเองทุกคนน่ารักมากๆเลยนะ พวกนี้ตามที่ผมบอกไปมีให้เราเลือกมากมายหลากหลายสี ตั้งแต่สีเทาสีเหลืองสีขาวสีดำก็ยังมีนะ แต่ในแก้มของเขาถ้าไม่ชัดก็จะเป็นพวกสีขาวหรือสีอะมิโนนั่นเองทุกคนน่ารักมากๆเลยครับ เห็นไหมเขามีบางตัวอาจจะแก้มชัดเจนบางตัวอาจจะมีนิดหน่อยตามที่ทุกคนเห็นนี้ ที่จริงนกแก้วสายพันธุ์นี้จะเลื่องลือในการร้องเพลงคุกกี้นะทุกคน แต่บางตัวเขาอาจจะร้องไม่ได้นะ ทางนี้อยู่ที่การฝึกของเขา แต่ถ้าอยากให้เขาร้องจริงๆ แนะนำให้ฝึกตอนเด็ก ผมไม่ฟังเสียงร้องของลูกป้อนของเขาไซส์ที่จะเข้าวัยวีนจะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็ตัดสินใจดูเองนะครับ ลูกป้อนที่เราเห็นในช่วงนี้เยอะมากๆก็จะเป็นม้องพลาคีนะครับ ม้องพลาคีราคาเปิดที่จริงจะอยู่ 6,500 แต่ถ้าเป็นสีฟ้าอย่างในคลิปจะอยู่ที่ 9,500 บาท ถือว่าถูกมากๆเลยนะทุกคน ม้องพลาคีเป็นนกแก้วเฉพาะกลุ่มนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือบางคนอาจจะเห็นแต่ไม่รู้จักชื่อ เขามีชื่อว่าม้องพลาคีราคาเปิดสีเขียวขึ้นไปจะอยู่ที่ 6,500 บาทนั่นเองทุกคนก็เลี้ยงได้ทั่วไปเลยอาหารกินลูกป้อนเช่นกันนะทุกคนทางนี้พบเจอเยอะมากๆผมเลยถ่ายให้ทุกคนดูขนปุกปุย ขนาดตัวของเขาก็ประมาณกรีนชีคได้แต่จะมีหางที่ยาวมากๆเลยครับ นกสายพันธุ์นี้ที่จริงผมก็อยากจะเอามาเลี้ยงดูอุปนิสัยเขาอยู่นะครับ รอจังหวะอยู่นะ แต่ช่วงนี้ก็ราคาก็ยังโอเคอยู่ ถ้าใครสนใจจริงๆก็สามารถไปดูได้เสาร์อาทิตย์ก็จะได้เห็นพี่ๆเอาออกมาโชว์หน้าร้านกันเยอะมากๆเลยนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ ที่นี่ก็ตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงที่จริงจะมีสัตว์เลี้ยงมากมายหลากหลายชนิดมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ลองมาดูได้ตัวผมเองมาดูราคาลูกป้อนนกแก้วและมาซื้อนกแก้วกลับบ้าน ซื้ออาหารซื้ออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับนกก็เลยเดินดูนกค่อนข้างเยอะที่จะให้ทุกคนได้เห็นนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยากจะได้สัตว์เลี้ยงไปเลี้ยงก็สามารถไปเดินดูได้บางสายพันธุ์เราอาจจะเลี้ยงแต่ไปเจอจริงๆเราอาจจะไม่อยากเลี้ยงแล้ว ดังนั้นตัวผมเองอยากจะเชิญชวนทุกคนไป เดินที่ตลาดจตุจักรเยอะๆนะครับ วันหยุดของจะเยอะมากๆ ถ้าเราไปดูด้วยตนเองแล้ว เราก็จะมีความสุขในการเลือกซื้ออย่างการสั่งในออนไลน์ เราไม่เคยเห็นตัวนกเลยอาจจะเห็นผ่านในรูปหรือวิดีโออะไรต่างๆ แต่ถ้าไปเลือกซื้อมันจะชัวร์กว่านะครับ ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนไปเดินที่ตลาดจตุจักรเยอะๆเลยนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่